กดครบเท่ากับไปเลย
ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้แชมป์ลบเอเปก ทุกคนในแก๊งลบเอเปก
จริงจริง จริงจริง ไอ้ไม่ใจเลยว่าดีเออ
เอ้ยไม่ใจเลยว่ะโอ้เสียใจว่ะ
เสียใจเลย
เสียใจว่ะ
ไอ้บอมมาเต้นกับกูบอม
กูเปลี่ยนเรื่องด้วยเว้ย
ไม่ เราคุยกันให้จบก่อน โอเคให้จบก่อน ไม่ได้แชมป์คืนนี้ลบเอเปก ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งเลือกก่อนลบเอเปกเลย ไม่ต้องเล่นละ
จริงจริง
ได้ได้ได้
ผมไม่เล่นละเจอกันพรุ่งนี้
อาโลมาวาโลอาโล
<laughs>
มาวาโลมาโลแล้ว
โลวา
เอาอะไรเพียวเล่นเกมนี้ทั้งนั้นเลยพี่
ไม่มาวาโลก่อนเลิกเล่นเกมนั้นก่อน
ขอได้แชมป์ก่อนได้ไหมเพียว
ไม่มาเลยขนาดหยุดเล่นปุ๊บไอ้พวกนั้นต้องลบเอเปกไง
เออจริงจริงจริงความคิดดีเราออกแล้วเจอกันเข้าดูละ อ่ะ
ไปละ
เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างจะ เกินไปนะ เราจะเพิ่มข้อดีไม่ใช่เพิ่มความมุ่งมั่นให้กับลูกทีมอีกหน่อยละกัน
อะไร อะไร
ถ้าคืนนี้เราไม่ได้แชมป์ลบเอเปกลบเกนชิน แล้วไปเล่น Roblox
นี่สิ่งที่กูรอมานาน
เข้าใจไหม
ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่ดีอะ
จริง
เราคิดว่าไงว่าเพียวดีไหม
เป็นด้วยเลยเนี่ย
คุยเหอะไอ้เหี้ย
คือไอ้พวกที่ไม่รับข้อเสนอนี้มันเป็นพวกเหยาะแหยะเข้าใจไหม
จริงจริง
ลงนี้ลงนี้ลงโกดัง ลงโกดังโดดครับโดดโดด
แหลกล่างซ้าย
เลย นี่ล่างซ้ายเลยล่างซ้ายเลยลงล่างซ้ายลงล่างซ้ายเลยละกัน นี่เป็นถิ่นหนึ่งละ
โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
พวกกูพ้นไอ้เหี้ยกูพ้นกูออกทะเลไปเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยมันลงที่เดียวกับเรา พี่
เอา
ไม่มีปืนเลยเหรอ มีเกาะไหมมีเกาะไหม มีไงเกาะ ขอเกาะหน่อยขอเกาะหน่อยเดี๋ยวลาบวกเดี๋ยวลาบวกมากันแล้ว โอ๊ตถอยมา
เฮ้ยเฮ้ย
ชุบทีชุบทีชุบทีตอนนี้ บอสในนั้นอยู่ บอสแข็งก็อยู่ เดี๋ยวจะปาระเบิดสกังไปเดี๋ยวเราจะปาระเบิดสกังไป หุยเฮ้ยคุณเรียนกล้วยใครมันปากล้วยวะ
กูไอ้กูนี่เลยกูดิ่งนี่โอ้ยใครมาพิษ
อ้า คุย
เรื่องมากันเองนะ
มันกูไม่รู้มันชนได้ด้วยเกมนี้นี่
เฮ้ย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
หน้าโอ๊ตหน้าโอ๊ต
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
จะล้มจะล้มแล้ว
พอระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ยระเบิดติดระเบิดติด
โอ้ยอยู่นิ่ง
ฮึบ
บอมสองคนสองคนบอมรอบอมรอสองคนสองคน
ไปเลย
อุ้ยอุ้ยที่กูโดนดิ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวทีมเรามีคุณภาพอยู่แล้ว
มาใช้ซียังไงอะ
เออ
เราคว้างระเบิดไปแล้ว
มันต้องมีแผ่นก่อนกด C เลยโอ๊ต
เนี่ยกูมีเพียง
กด C กด C
กดแล้ว
อยู่ที่เรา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 
โอ๊ตโล่ไหนอะ
ช่วยทีช่วยทียิงยิง
ตาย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 
ยอดเยี่ยมลูกทีมทุกคนยอดเยี่ยม
โอ๊ตโล่หนึ่งไหมอะ ถ้าโล่หนึ่งมันได้อันเดียว
อ๋อ อ๋อซีอ๋อซีคือนั้นเหรอ
มีฮิวไหม มีฮิวไหม
โล่เกาะของเกาะ
อ๋อ
นี่ฮิวนี่
แล้วอะไรนี่คือว่า
เดี๋ยวนึงนะขอซ่อมเกาะก่อนขอซ่อมเกาะก่อน
นี่
ไอ้เหี้ยกล้วยเย็ดเป็ด
ไอ้วงมา เฮ้ยยิบยิบเอ้าเอ้า
อ่ะของกูด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูไม่มียา
เอ้า เอ้า
เอว หุยหุย โกโกนัท เชี่ย
เดินตามหญ้ามันมี
เชี่ยกูจะตาย กูจะแตก อ้า โถ่เอ้ย อีกนิดเดียวเท่านั้น อะกี้
อ่า
เจ้า
เฮ้ย
วก
คือ <sighs> สมองมันแรงจริงๆเขา
ยิงยิง
เอา
อ้าว
มันชุบไม่ได้เนาะ มันชุบเหมือนไอ้เป่งไม่ได้เศร้า อ่ะ
โอ้
กลับไปวาโลเถอะทุกคน
ทำไมมัน จริงจริงก็ว่าดูกันเถอะ
กลับไปวาโลเถอะ
จะไปวาโลกันแล้วเหรอ
ใช่ไม่ไหวแล้วปวดหัวไอ้เหี้ย
ใช่
ไมเกรนมันจะขึ้น
มันมีแค่เราสองคนว่ะ
เที่ยวเยอะ ก็ไม่เที่ยว
ไอ้เหี้ยในป่านี่เหี้ยจึงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยบอม
ยิงเฮ้ย ฮึบ
ไอ้เหี้ยลงไม่หลอกเลย
เฮ้ยแย่แล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ไม่เราช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยบอส บอสช่วยด้วย ช่วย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  ไอ้เหี้ยกูลงก่อนแท้ๆแต่ทำไมปืนได้มัน กูกดหยิบก่อนมันแท้ๆโอ้ยเร็วๆสกิดบอสสกิดบอสถอยมาบอสถอยมาถอยมาชุบที ชุบทีมีใบเอาเหี้ยแม่ง แพ้กันหมดเลย
ซ้ำ
เอ้ยมันโลสองตัวนี่ว่า ไอ้สกังโล
บอส บอส
ไหนมันอยู่ไหน
บอส
ที่ยินนกอีกก่อนมันได้บอล
นี่ไงบอสหน้าบอส
จริง
ไม่กัดทีบอลหายครึ่งหลอด
กูไม่เห็นมัน
บอสหมาย
เลย
ไอ้เหี้ยมันตีกูไอ้สัส
ถึงเราเนี่ยเราจะตายนะบอส มันมาแล้วบอส อ้า
ไหนเอาไงเนี่ยมารู้ไหมเนี่ย
ซุปเปอร์ปักเอ้ยมีหมาปักเลยเว้ย
เอาละ
มีหมาปักด้วย
ปักไลน์มันดีอยู่
โอ๊ตมันไปนู่นแล้ว
เอาใช่อะ
โอ๊ตแม่งออกแล้ว
เอายังไม่ออกเลยเอาไปแล้วดีกว่า ออกเลยแล้วกัน
โอเคตอนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเจอพวกเรากันใหม่ใน Roblox นะครับทั้ง4คนเลยไปแล้วบ๊ายบายจบ
สี่คนเนี่ย
ไอ้เหี้ย